ตอนนี้เนี่ยถ้านักเตะไทยไปเล่นยังต่างประเทศแล้วเป็นที่น่าจับตามองมากที่สุดนะครับกับดีลนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นฟรองก์ปรเมศ อาจวิไลแหละครับนี่คือกองหน้าทีมชาติไทยนะครับตอนนี้ถือว่าเป็นตัวหลักแล้วครับ one two three เนี่ยยังไงก็ต้องมีปรเมศ อาจวิไลนะครับซึ่งได้บินไปที่ประเทศญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ออกสตาร์ทในการฝึกซ้อมนะครับคือถึงปุ๊บพักแป๊บลงปั๊บนะครับก็คือซ้อมเลยในการเล่นให้กับ jubilo iwata จริงๆแล้ว jubilo iwata เนี่ยถือว่าเป็นทีมใหญ่นะครับมีประวัติยาวนานนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไปเล่นใน เจ ทู เพราะว่าฟอร์มใน เจ วัน เนี่ยไม่ดีก็ร่วงลงมาก่อนนะครับแต่การไปครั้งนี้ด้วยสัญญายืมตัว สิบเอ็ด เดือนเต็มบวกออปชั่นขยายออกไปถ้าเจ้าตัวสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม jubilo iwata ต้องการแหละครับเก็บบอลครองบอลทำให้ได้ผมว่านี่แหละจะเป็นกุญแจสู่ความสำเร็จของปรเมศ อาจวิไลนะครับ